สำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินล่าสุดนะครับที่ผมได้รับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับจำนวน สองร้อย บาทนะครับผมก็ได้รับจากแอปเมื่อกี้เลยนะครับยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับผมใครที่สนใจในการทำเงินนะครับเดี๋ยวเรามาดูการทำในคลิปนี้กันเลยว่าต้องเริ่มตรงไหนทำอย่างไรฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแนะนำนะครับช่องทางการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับตอนนี้เนี่ยก็มีกิจกรรมนะครับให้เราเข้าร่วมสนุกกันด้วยนะสูงสุดอยู่ที่ สองพัน ดอลลาร์นะครับสำหรับเงินรางวัลกิจกรรมนี้นะครับและก็ยอดเงินที่ผมได้อัปเดตไปนะครับที่ได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวน สองร้อย บาทนั่นเองนะครับใครที่อยากจะลองทำเงินดูเนี่ยก็ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android ใน Google Play Store ได้เลยพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้นะครับผมจะขึ้นรูปขึ้นชื่อแอปไว้ให้สามารถค้นหาดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีไม่มีการเสียเงินในการดาวน์โหลดนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Novelah นะครับเป็นสีเขียวรูปตัว N แบบนี้เลยนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วนะครับแล้วยังไม่เคยใช้งานเลยเนี่ยได้ลบแอปทิ้งไปเนี่ยก็สามารถกลับมาดาวน์โหลดใหม่ได้ใช้บัญชีเดิมในการล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เหมือนเดิมนะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าสมัครแบบไหนใช้งานอย่างไรมีคลิปสอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของการสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็จะอยู่ที่หน้าแอปแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างใช้งานอย่างไรทำเงินอย่างไรแล้วก็รับรางวัล สองพัน ดอลลาร์เนี่ยทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูด้านล่างกันก่อนเลยนะครับเริ่มจากฝั่งด้านขวามือนะครับก็ตรงนี้จะมีคำว่าของฉันนะครับพอเรากดเข้ามานะครับให้เราเลื่อนขึ้นมานิดหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีคำว่าใส่รหัสเชิญนะครับการใส่รหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับ สามหมื่น เหรียญทองหรือว่า สามหมื่น คะแนนเพิ่มเติมนะในการใส่รหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเราจะใส่ของใครก็ได้นะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยหรือว่าเราไม่ใส่ก็ได้ตามความถนัดความสะดวกของเราเองได้เลยนะครับต่อมานะครับผมให้เรามากดตรงคำว่าไถ่ถอนตรงนี้นะไถ่ถอนเนี่ยก็คือการใช้ในส่วนของคะแนนเหรียญทองของเราในการแลกเปลี่ยนเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูหลักฐานการถอนเงินของแอปที่จ่ายเงินล่าสุดก่อนเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของหน้าตาการถอนเงินนะครับก็จะเป็นในส่วนของช่องทาง True Money Wallet และก็ PayPal เนาะถอนเงินขั้นต่ำนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ สองจุดห้า เอ็ม สูงสุดที่ สี่ร้อย บาทนะครับในการถอนเงินนะครับก็ให้เราดูตรงนี้เป็นหลักนะครับก็จะมียอดเงินให้เราดูด้วยว่ามียอดเงินเท่าไหร่คะแนนที่เรามีอยู่นะครับกดตรงนี้เพื่อที่จะดูประวัติการแลกเงินของเรานะตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่ผมได้ทำการแลกไปนะครับสองรายการเลยนะครับก็รายการสองร้อยบาทรายการนี้และก็รายการหนึ่งร้อยบาทรายการนี้นะครับก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับทำเงินฟรี ได้เงินปกติเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นดูเนี่ยก็ดาวน์โหลดตามชื่อในคลิปได้หรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยเรามาดูที่การใช้งานในส่วนของการทำรายได้นะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับสำหรับเมนูแรกนะครับผมก็จะเป็นศูนย์หนังสือนะครับแอปนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับการอ่านในส่วนของนิยายนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีคะแนนเหรียญทองให้เรากดรับฟรีด้วยนะเราก็สามารถกดรับฟรีตรงคะแนนเหรียญทองตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับกดรับแบบนี้นะครับหนึ่งร้อยแปดคะแนนสามารถรับรางวัลคูณสองได้ด้วยนะถ้าเพื่อนๆกดไปแล้วเนี่ยคะแนนได้ไม่เหมือนผมก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่ามันเป็นการสุ่มรับคะแนนนะครับแล้วก็กดรับคะแนนขึ้นแบบนี้ได้เลยตรงนี้เนี่ยจะมีภารกิจให้เราทำเพิ่มเติมนะครับในส่วนของรางวัลในส่วนของตัวคะแนนแล้วก็สามารถเข้าไปทำในส่วนของการรับคะแนนได้เรามาดูที่การอ่านนิยายนะครับบางคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าอ่านนิยายแล้วนะครับแล้วก็จะได้รับคะแนนอย่างไรนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นชื่อเรื่องนิยายแล้วก็จะมีคำว่ารางวัลนะครับกดเช็คดูก่อนได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของการให้รางวัลผู้เขียนนะครับอ่าก็คือการให้คะแนนนะครับสำหรับคนที่เขียนนิยายเรื่องนี้นะครับจากคะแนนที่เรามีอยู่อันนี้เราไม่ต้องให้ก็ได้นะอันนี้ข้ามไปเลยแล้วก็มากดเริ่มอ่านในส่วนของรางวัลนะครับเริ่มอ่านตรงนี้กดเริ่มอ่านก่อนนะครับในคลิปเนี่ยมันจะขึ้นเป็นจอสีดำนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถเปิดเป็นสาธารณะได้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของด้านบนขวามือนะครับเป็นในส่วนของคะแนนเหรียญทองให้เราเนี่ยทำการเลื่อนอ่านนะครับนิยายเรื่องนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนนั่นเองนะครับวิธีการอ่านนิยายก็ประมาณนี้นะครับต่อมาเมนูที่สองนะครับในส่วนของอันดับนะครับสำหรับอันดับเนี่ยก็จะเป็นการเรียงลำดับนะครับตามคนที่เข้าใช้งานในส่วนของเรื่องนิยายที่เข้าไปดูเยอะที่สุดนั่นเองนะครับก็เข้าไปดูเพิ่มเติมได้ต่อมาคำเชิญนะครับในเมนูที่สามนะสำหรับคำเชิญตรงนี้เนี่ยก็จะมีการเชิญเข้าร่วมนะครับในส่วนของรับรางวัลโบนัสพิเศษ สองพัน ดอลลาร์นะครับแจกทั้งหมดหนึ่งร้อยคนนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเฉลี่ยนะครับในการแจกให้ครบหนึ่งร้อยคนจำนวน สองพัน ดอลลาร์เนาะตรงนี้ทำอย่างไรนะครับกิจกรรมนี้นะครับผมเป็นการเชิญเพื่อนครองอันดับนะครับผมถ้าเราเชิญเพื่อนเยอะที่สุดนะครับเป็นอันดับหนึ่งเขาก็จะมีเงินรางวัลให้เราหนึ่งถึงร้อยนั่นเองนะครับในการแจกเงินรางวัลตรงนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เป็นสายเชิญเพื่อนอยู่แล้วนะครับหรือว่าทำการแนะนำเพื่อนเป็นปกติเราก็สามารถเชิญเพื่อนในการเข้าร่วมกิจกรรมรางวัลตรงนี้ได้นะ สองพัน ดอลลาร์เลยนะครับถามว่าผมติดอันดับไหมก็ไม่ได้ติดอันดับเนาะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันต้องเชิญเพื่อนให้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็อันดับหนึ่งถึงร้อยด้วยนะอันดับหนึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สี่พันสามร้อยหกสิบแปด คนระยะเวลาเนี่ยอีกยี่อ่าอีกสิบเก้าวันนะทุกคนอันนี้เราก็สามารถลุ้นทำได้นะก็กดคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับยิ่งเชิญมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากในการเข้าร่วมรับกิจกรรมรางวัลเงินตรงนี้นะครับก็ลองทำดูได้นะในส่วนของงานด้านบนนะครับก็จะมีการเช็คอินนะครับในการรับรางวัลเพิ่มเติม หนึ่ หนึ่งถึงเจ็ด วันนะครับการใช้ในส่วนของแอป and Game นะครับนี้เราสามารถกดเข้าไปทำตัวภารกิจเพิ่มได้ในการรับรางวัลจากการเล่นเกมนะครับใครเป็นสายเล่นเกมเนี่ยก็กดเข้ามาเลือกตรงนี้เพิ่มได้นะจะมีตัวเกมภารกิจต่างๆให้เราเลือกดาวน์โหลดในการทำภารกิจเพิ่มด้วยก็ลองทำดูได้เลยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของในการบันทึกนะครับในส่วนของเรื่องนิยายที่เราอยากจะอ่านต่อในวันถัดไปเราก็สามารถกดเลือกบันทึกไว้ได้นะครับแล้วก็มาดูที่การถอนเงินนะครับตรงนี้ก็กดเข้าไปที่คำว่าไถ่ถอนนะเพื่อที่จะทำการถอนเงินที่ผมเปิดให้ดูนะครับในการถอนเงินเนี่ยเมื่อเรามียอดเงินครบตามจำนวนขั้นต่ำนะครับหนึ่งร้อย สองร้อย หรือว่า สี่ร้อย บาทเราก็สามารถแลกเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินไม่ต้องไปทำภารกิจใดๆมียอดเงินครบก็สามารถกดถอนได้เลยวิธีการถอนด้านล่างคลิปนี้มีให้ดูสามารถกดเข้าไปดูกันได้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับผมแอปนี้เล่นฟรีได้กันจริงฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินล่าสุดนะครับที่ผมได้รับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับจำนวน สองร้อย บาทนะครับผมก็ได้รับจากแอปเมื่อกี้เลยนะครับยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับผมใครที่สนใจในการทำเงินนะครับเดี๋ยวเรามาดูการทำในคลิปนี้กันเลยว่าต้องเริ่มตรงไหนทำอย่างไรฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแนะนำนะครับช่องทางการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับตอนนี้เนี่ยก็มีกิจกรรมนะครับให้เราเข้าร่วมสนุกกันด้วยนะสูงสุดอยู่ที่ สองพัน ดอลลาร์นะครับสำหรับเงินรางวัลกิจกรรมนี้นะครับและก็ยอดเงินที่ผมได้อัปเดตไปนะครับที่ได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวน สองร้อย บาทนั่นเองนะครับใครที่อยากจะลองทำเงินดูเนี่ยก็ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android ใน Google Play Store ได้เลยพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้นะครับผมจะขึ้นรูปขึ้นชื่อแอปไว้ให้สามารถค้นหาดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีไม่มีการเสียเงินในการดาวน์โหลดนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Novelah นะครับเป็นสีเขียวรูปตัว N แบบนี้เลยนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วนะครับแล้วยังไม่เคยใช้งานเลยเนี่ยได้ลบแอปทิ้งไปเนี่ยก็สามารถกลับมาดาวน์โหลดใหม่ได้ใช้บัญชีเดิมในการล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เหมือนเดิมนะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าสมัครแบบไหนใช้งานอย่างไรมีคลิปสอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของการสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็จะอยู่ที่หน้าแอปแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างใช้งานอย่างไรทำเงินอย่างไรแล้วก็รับรางวัล สองพัน ดอลลาร์เนี่ยทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูด้านล่างกันก่อนเลยนะครับเริ่มจากฝั่งด้านขวามือนะครับก็ตรงนี้จะมีคำว่าของฉันนะครับพอเรากดเข้ามานะครับให้เราเลื่อนขึ้นมานิดหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีคำว่าใส่รหัสเชิญนะครับการใส่รหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับ สามหมื่น เหรียญทองหรือว่า สามหมื่น คะแนนเพิ่มเติมนะในการใส่รหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเราจะใส่ของใครก็ได้นะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยหรือว่าเราไม่ใส่ก็ได้ตามความถนัดความสะดวกของเราเองได้เลยนะครับต่อมานะครับผมให้เรามากดตรงคำว่าไถ่ถอนตรงนี้นะไถ่ถอนเนี่ยก็คือการใช้ในส่วนของคะแนนเหรียญทองของเราในการแลกเปลี่ยนเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูหลักฐานการถอนเงินของแอปที่จ่ายเงินล่าสุดก่อนเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของหน้าตาการถอนเงินนะครับก็จะเป็นในส่วนของช่องทาง True Money Wallet และก็ PayPal เนาะถอนเงินขั้นต่ำนะครับเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ สองจุดห้า เอ็ม สูงสุดที่สี่ร้อยบาทนะครับในการถอนเงินนะครับก็ให้เราดูตรงนี้เป็นหลักนะครับก็จะมียอดเงินให้เราดูด้วยว่ามียอดเงินเท่าไหร่คะแนนที่เรามีอยู่นะครับกดตรงนี้เพื่อที่จะดูประวัติการแลกเงินของเรานะตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่ผมได้ทำการแลกไปนะครับสองรายการเลยนะครับก็รายการสองร้อยบาทรายการนี้และก็รายการหนึ่งร้อยบาทรายการนี้นะครับก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับทำเงินฟรีได้เงินปกติเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นดูเนี่ยก็ดาวน์โหลดตามชื่อในคลิปได้หรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยเรามาดูที่การใช้งานในส่วนของการทำรายได้นะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับสำหรับเมนูแรกนะครับผมก็จะเป็นศูนย์หนังสือนะครับแอปนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับการอ่านในส่วนของนิยายนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีคะแนนเหรียญทองให้เรากดรับฟรีด้วยนะเราก็สามารถกดรับฟรีตรงคะแนนเหรียญทองตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับกดรับแบบนี้นะครับหนึ่งร้อยแปดคะแนนสามารถรับรางวัลคูณสองได้ด้วยนะถ้าเพื่อนๆกดไปแล้วเนี่ยคะแนนได้ไม่เหมือนผมก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่ามันเป็นการสุ่มรับคะแนนนะครับแล้วก็กดรับคะแนนขึ้นแบบนี้ได้เลยตรงนี้เนี่ยจะมีภารกิจให้เราทำเพิ่มเติมนะครับในส่วนของรางวัลในส่วนของตัวคะแนนแล้วก็สามารถเข้าไปทำในส่วนของการรับคะแนนได้เรามาดูที่การอ่านนิยายนะครับบางคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าอ่านนิยายแล้วนะครับแล้วก็จะได้รับคะแนนอย่างไรนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นชื่อเรื่องนิยายแล้วก็จะมีคำว่ารางวัลนะครับกดเช็คดูก่อนได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของการให้รางวัลผู้เขียนนะครับอ่าก็คือการให้คะแนนนะครับสำหรับคนที่เขียนนิยายเรื่องนี้นะครับจากคะแนนที่เรามีอยู่อันนี้เราไม่ต้องให้ก็ได้นะอันนี้ข้ามไปเลยแล้วก็มากดเริ่มอ่านในส่วนของรางวัลนะครับเริ่มอ่านตรงนี้กดเริ่มอ่านก่อนนะครับในคลิปเนี่ยมันจะขึ้นเป็นจอสีดำนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถเปิดเป็นสาธารณะได้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของด้านบนขวามือนะครับเป็นในส่วนของคะแนนเหรียญทองให้เราเนี่ยทำการเลื่อนอ่านนะครับนิยายเรื่องนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนนั่นเองนะครับวิธีการอ่านนิยายก็ประมาณนี้นะครับต่อมาเมนูที่สองนะครับในส่วนของอันดับนะครับสำหรับอันดับเนี่ยก็จะเป็นการเรียงลำดับนะครับตามคนที่เข้าใช้งานในส่วนของเรื่องนิยายที่เข้าไปดูเยอะที่สุดนั่นเองนะครับก็เข้าไปดูเพิ่มเติมได้ต่อมาคำเชิญนะครับในเมนูที่สามนะสำหรับคำเชิญตรงนี้เนี่ยก็จะมีการเชิญเข้าร่วมนะครับในส่วนของรับรางวัลโบนัสพิเศษ ส องพัน ดอลลาร์นะครับแจกทั้งหมดหนึ่งร้อยคนนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเฉลี่ยนะครับในการแจกให้ครบหนึ่งร้อยคนจำนวน สองพัน ดอลลาร์เนาะอ่ะตรงนี้ทำอย่างไรนะครับกิจกรรมนี้นะครับผมเป็นการเชิญเพื่อนครองอันดับนะครับผมถ้าเราเชิญเพื่อนเยอะที่สุดนะครับเป็นอันดับหนึ่งเขาก็จะมีเงินรางวัลให้เราหนึ่งถึงร้อยนั่นเองนะครับในการแจกเงินรางวัลตรงนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เป็นสายเชิญเพื่อนอยู่แล้วนะครับหรือว่าทำการแนะนำเพื่อนเป็นปกติเราก็สามารถเชิญเพื่อนในการเข้าร่วมกิจกรรมรางวัลตรงนี้ได้นะ สองพัน ดอลลาร์เลยนะครับถามว่าผมติดอันดับไหมก็ไม่ได้ติดอันดับเนาะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันต้องเชิญเพื่อนให้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็อันดับหนึ่งถึงร้อยด้วยนะอันดับหนึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สี่พันสามร้อยหกสิบแปด คนระยะเวลาเนี่ยอีกยี่อ่าอีกสิบเก้าวันนะทุกคนอันนี้เราก็สามารถลุ้นทำได้นะก็กดคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับยิ่งเชิญมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากในการเข้าร่วมรับกิจกรรมรางวัลเงินตรงนี้นะครับก็ลองทำดูได้นะในส่วนของงานด้านบนนะครับก็จะมีการเช็คอินนะครับในการรับรางวัลเพิ่มเติม หนึ่งถึงเจ็ด วันนะครับการใช้ในส่วนของแอป and Game นะครับนี้เราสามารถกดเข้าไปทำตัวภารกิจเพิ่มได้ในการรับรางวัลจากการเล่นเกมนะครับใครเป็นสายเล่นเกมเนี่ยก็กดเข้ามาเลือกตรงนี้เพิ่มได้นะจะมีตัวเกมภารกิจต่างๆให้เราเลือกดาวน์โหลดในการทำภารกิจเพิ่มด้วยก็ลองทำดูได้เลยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของในการบันทึกนะครับในส่วนของเรื่องนิยายที่เราอยากจะอ่านต่อในวันถัดไปเราก็สามารถกดเลือกบันทึกไว้ได้นะครับแล้วก็มาดูที่การถอนเงินนะครับตรงนี้ก็กดเข้าไปที่คำว่าไถ่ถอนนะเพื่อที่จะทำการถอนเงินที่ผมเปิดให้ดูนะครับในการถอนเงินเนี่ยเมื่อเรามียอดเงินครบตามจำนวนขั้นต่ำนะครับหนึ่งร้อย สองร้อยหรือว่าสี่ร้อยบาทเราก็สามารถแลกเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินไม่ต้องไปทำภารกิจใดๆมียอดเงินครบก็สามารถกดถอนได้เลยวิธีการถอนด้านล่างคลิปนี้มีให้ดูสามารถกดเข้าไปดูกันได้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับผมแอปนี้เล่นฟรีได้กันจริงฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ